ดีครับวิธีการดูปลาเราก็พูดไปแล้วนะ เราก็ต้องมาดูวิธีการ ดูกรองด้วย ดูช่องกรองเป็นหลักของเราด้วยนะครับดูช่องกรองดูอุปกรณ์กรอง ดูน้ำหลังจากกรองแล้วด้วยนะครับดูครับ อุปกรณ์กรองแล้วเราต้องดูหนึ่งดูว่าออกซิเจนหรือว่าอุปกรณ์ที่เราเซตไว้เนี่ยทำงานปกติไหม เนี่ยครับอันนี้เป็นกองล่างช่องแรกนะครับ ออกซิเจนยังคงดันขึ้นมาไหม ช่องที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์สารกรองต่างๆอะไรเงี้ย ว่าอยู่ในสภาพดีไหมลาขึ้นไหมบางคนนี่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลอะไรเลย เราก็ต้องดูว่าโฟน้ำยังไหลดีไหมเนี่ยครับโฟน้ำก็คือน้ำจะไหลผ่านอุปกรณ์กรองออกซิเจนยังคงเติมอยู่ไหมเนี่ยครับดูสภาพนะครับ ช่อง2ช่อง3เนี่ยก็จะผมจะใส่อุปกรณ์คล้ายๆกัน เราจะใส่เป็นแบบละเอียดหยาบมาละเอียดก็ได้แต่ว่ามันจะไปเพิ่มภาระของช่องสุดท้ายเป็นช่องละเอียดแต่ว่าถ้าเราใส่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำงาน ด้วยกันเหมือนกันอันนี้เราเคยพูดไปแล้วแล้วอันที่3ก็ดูระบบ UV ดูน้ำในช่องกรองว่าหลังจาก กรองน้ำมาแล้วเนี่ยน้ำจะใสไหมเนี่ยน้ำจะใสไม่ใสอยู่กับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ถ้าสมมุติน้ำใสน้ำขุ่นน้ำฟ้าอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นได้เพราะฉะนั้นถ้าช่องนี้ไม่ใสเวลาขึ้นชุดขึ้นตู้ไปเนี่ยน้ำก็จะไม่ใสนะครับให้เราสังเกตน้ำ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆทำให้น้ำมันเป็นประกายวาววาแวววาวนะครับ การประกายเราดูยังไงให้มันแวววาวหรือว่าให้มันดูมันสดใส อันดับแรกเนี่ยดูจากออกซิเจนก่อนออกซิเจนน่ะขึ้นมาเนี่ย มันต้องแตกตัวเร็วอันดับ2ก็คือดูปลานี่ว่าเราเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยปลามันจะว่ายน้ำมันจะแบบสดชื่น อย่าให้ปลาอยู่นิ่งอย่าให้ปลาอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยครับไม่ดีนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยปลามันก็ต้องมาเล่นกับน้ำด้วยอันนี้เลยคือผมถ่ายน้ำอยู่ ถ่ายน้ำใหม่อยู่ปลามันก็จะแบบวิ่งเข้าหาน้ำใหม่เลยปลามันแบบเขาเรียกว่าอะไร มันมีความสดชื่น ในน้ำใหม่ นะครับดูปฏิกิริยาดูองค์ประกอบด้วยดูว่าตู้สะอาดไหม ดูว่าน้ำในตู้สะอาดไหมอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือการเทคนิคการดูระบบเบื้องต้นดูน้ำดูปลาเบื้องต้น ถ้าเรา มันดูแบบนี้ได้เวลาปลาเราเนี่ยไม่สบายหรือว่าออกอาการ นิดๆหน่อยๆเราก็สามารถเห็น ดูปลานี่ก็ต้องดูทุกตัวนะดูการว่าย ด้วยดูว่าปลาซึมไหมดูว่าปลากินไหม สังเกตลักษณะของปลาด้วยนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ตัวนี้ก็จะแบบ คึกคืนจะวิ่งจะว่ายสีจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยจะว่ายเข้าหา เข้าหากันเลย อันนี้คือมีความอยากกินอาหารด้วยได้น้ำใหม่ด้วยปลามันจะสดชื่นแบบนี้ครับถ้าเรา หัดดูทุกวันหรือว่าดูทุกวันเราก็จะสังเกตว่าปลาเราผิดปกติยังไงเราจะสังเกตง่ายเลย หลักๆให้ดูเรื่องระบบน้ำเรื่องระบบกรองเป็นหลักครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยดูระบบน้ำระบบกรองเลยก็หมั่นดูด้วยครับเราอย่าดูใน ปลาในตู้อย่างเดียวว่า เขากินดีไหมกินเก่งไหม ที่มาของปลาแข็งแรงอ่ะ 90% ก็มือมาจากระบบน้ำระบบกรองครับทำให้ปลาเราเนี่ยแข็งแรง กินอาหารเก่งแล้วก็เจริญเติบโตเร็วครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบในการเลี้ยงปลารักปลา ติดตามผลงานต่อไปในคลิปหน้านะครับกับสุเชษฐ์เสือต่อสวัสดีครับ